ฝ่าวเบิงฝ่าวหาล็อตเด้อพี่น้องมาแล้วรัฐบาลไทยอาจารย์ไม้เอกงวดที่แล้วให้เขาโตอาร์ตสองศูนย์สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสภูสคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพอกับแอดมินอีกคือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้แอดมินก็ได้ไปหาแนวทางใหม่ๆตัวเลขเด็ดตัวเลขดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์เตาแนวทางของอาจารย์ไม้เอกแนวทางของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ต่อด้วยแนวทางลื่นลั่นสนั่นเมืองสิบหกหางนะพี่น้องก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องเด้อแอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์เตากันก่อนเลยซึ่งกับชุดนี้ก็เป็นแนวทางของแท้พันเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนะจ๊ะ ชุดสามตัวบนก็คือหนึ่งสี่แปด เจ็ดสี่แปดแล้วก็หกสี่แปดตัวโดยชุดสองตัวสี่เจ็ดและสี่แปดตัวเน้นให้ก็คือสี่แปดแปดสี่เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์เตาแค่ไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า มาเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะจ๊ะครบรอบการจากไปของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์สามสิบปีของการจากไปของเพิ่นซึ่งเพิ่นก็เสียชีวิตในวัยสามสิบเอ็ดเกิดวันที่สี่สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสิบสี่เสียชีวิตวันที่สิบสามมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าแนวทางของเพิ่นก็คือสามศูนย์ สามหนึ่ง ศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่ หนึ่งสามแล้วก็ ห้าสามห้าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็ไปหาจัด lottery กันเอาไว้เด้อจ้ะสามสิบปีของการจากไปของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะจ๊ะกะเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภในปีนี้เนาะจ้ะก็ลองไปตามเบิ่งกันเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์ไม้เอกซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็ให้เข้าโต๊ะอัดเนาะจ้ะสองศูนย์ศูนย์สองเนาะพี่น้อง ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วสิบหกมิถุนายนเพิ่นให้ตัวเด่นที่หลักเก้ากับหลักเจ็ดเด้อพี่น้อง เม็ดเดียวเพิ่นให้ศูนย์เก้าเจ็ดตัวชอบของเพิ่นก็คือเก้าเจ็ด เก้าสองแล้วก็เจ็ดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์ไม้เอกให้มาแล้วเม็ดเดียวศูนย์เก้าเจ็ด ชอบเก้าเจ็ด เก้าสองและเจ็ดสองเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ฝากไปหาจัด lottery กันเอาไว้เด้อจ้าหาเพิ่นให้โชคให้ลาภอีกงวดหนึ่งเนาะจ้ะแนวทางของอาจารย์ไม้เอกเด่นเก้ากับเจ็ด เด้อพี่น้องฟันที่รักเก้าเด้อจ้างวดนี้ฟันเก้าเด้อพี่น้อง ห้ามพลาดเด้อจ้าไปจัดต่อกันเลยจ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองเนาะจ้าซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทางสิบหกหางนะพี่น้องแนวทางสิบหกหางลือลั่นสนั่นเมืองงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองตัวบนล่างซึ่งก็คือ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะจ๊ะซึ่งมีทั้งหมดสิบหกชุดด้วยกันแล้วก็ตัดเหลือหกหางนะพี่น้องตัดเหลือหกหางก็คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็แปดสองนะพี่น้องเนาะแนวทางของลื่นหลันสนานเมืองซึ่งชุดตัดสามหางแอดมินก็ลงไปให้เบิงแต่เมื่อวานแล้วเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นชุดสิบหกหางนะพี่น้องเอามาให้พี่น้องได้เบิงกันอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะ ก็เบิ่งแล้วก็มากก็ไปหาจัด lottery กันเด้อจ้าตัดให้เหลือหกหางแล้วเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองเด้อพี่น้องเด้อสองตรงบนล่างจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อพี่น้องซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อจ้าแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า